ครับสวัสดีครับพี่น้องไอ้ชาวไก่ชนนะครับไอ้คลิปนี้จะพูดถึงไอ้ เรื่องการ ไอ้มือน้ำระหว่างมือน้ำมือน้ำรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ อันไหนดีอันไหน ความ เก่ากับความไอ้ ความไอ้ กับความสดนะครับความเก่าความสดเนี่ยจะพูดถึงนะครับที่ผมผมเคยที่ผมเคยเห็นมานะครับเอ่อ มันอันไหนจะแน่นอนนะครับในการ ทำน้ำไก่นะครับ ผมก็ ดู หลายๆคู่หลายๆสนามนะครับที่เห็นมา ส่วนมากก็ วิชาสมัยใหม่เนี่ยที่เขาไอเข้าน้ำกันนะครับมันจะเป็นเทคนิคตามๆกันนะครับ คล้ายๆกัน อาบน้ำไก่ทุกวันนี้ส่วนมาก ที่คน ที่หนุ่มๆที่วัยรุ่นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เขาจะเข้า ระบบ สมัยใหม่นะครับระบบเข้าน้ำ อาบน้ำไก่ ที่ทำน้ำไก่คนรุ่นเก่าเขาทำนะครับ เขาทำน้ำไก่ เขาทำเหมือนไก่นี่จะไม่ ไม่แตะเหมือนไม่แตะต้องอะไรนะไก่ยังนิ่งๆอยู่นะครับอาบน้ำไก่นะครับไก่จะไม่ กระดุกกระดิกไม่ลนไม่ลานนะครับเขา แต่ว่า ไก่จะออกเข้าสู่สนามยกต่อไปไก่จะฟื้นนะครับไม่รู้เขาทำแบบไหน เขาเทคนิค คนรุ่นเก่า นี่มาเปรียบเทียบกับ เด็กเด็กสมัยนี้ที่ทำนะครับทำน้ำไก่ทำน้ำไก่รีบ แล้วก็ ใช้เหมือนเหมือนกันแบบเหมือนเหมือนเรียนเรียนเรียนแบบกันนะครับเอา น้ำเข้าตัวไก่ก็ไม่มาก ปกติ ที่เรา ที่ผมทำน้ำไก่นะครับเอาไก่พักยกสมมติเข้ายกหนึ่งนี่พักยกที่สองนี่ ต้องเอาไก่ ต้องเอาไก่มาประคองตัวแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำใส่ไก่ลูบไก่ให้เย็นนะครับให้ตัว เย็นแล้วก็พักผ่อนนะครับไม่ทำอะไรไม่ผ่าหัวไม่ แตะต้องเลย ตรงที่เจ็บนะครับ ทำให้ไก่หายหอบแล้วก็ เอาเสลดปั่นเสลดออกจากคอ ที่ผมระบบของผมที่ทำ จะเป็นระบบ ให้ไก่สบายสบายตัวที่สุดครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่เขาทำนะครับ เขาทำน้ำไก่ เขาเอาไก่เขาทำตามกันหมดนะครับเหมือนกันหมด เอาออกมารีบไขหัวรีบ หมุนเสลดบั่นคอรีบ เอาน้ำไม่กินเลยนะครับ แล้วก็พักเขาเขาทำอย่างนี้ เขาทำให้เสร็จแล้วก็รีบรีบรีบพัก แต่ถ้าผมนี่เอาออกมานี่ทำ ลูบน้ำให้เย็นให้ไก่สดชื่นแล้วก็ ปั่นเสลด ก็ปั่นเสลดออกเอาน้ำให้กินนะครับ แล้วก็พักก่อน พักผ่อนก่อนค่อยมา รีดหัวไขหัว เปิด ถ้ามีเลือดถ้ามีเลือดบนหัวนี่เยอะถ้าโดนช้ำเยอะนะครับถึงเราจะเปิดหัวเปิดแผลออกเอาเอาเลือดออกจากหัวนะครับ ถ้าไก่สมมติไก่ ถ้าไก่ แผลไม่ท่วมหัวนะครับแผลบนหัวนี่ไม่ท่วมนะครับ อย่าไปเปิดแผลเด็ดขาดถ้าสำหรับผมนะครับมือมือน้ำ มือ มือน้ำคือไม่ไม่ไม่ค่อยรับไม่ได้รับจ้างนะครับเป็น สำหรับไก่ตัวเองนะครับที่ที่ออกชนนะครับ ส่วนมากผมทำ ผมจะให้ไก่สบายที่สุด ผม ผมไม่ให้แผล เปิดแผลเท่า เราไปเข็มไปปักหัวนะครับเปิดแผลมีด มีดโกนนะครับปาด ไก่ได้แผลเพิ่มอีกนะครับ ถ้าไก่ไม่บวมนะครับไก่จะได้แผลเพิ่มเจ็บนะครับถ้าโดนโดนไปตี ซ้ำๆบ่อยๆนะครับเจ็บตรงนั้นนะครับ ไก่จะสะดุ้งด้วยนะครับ เราเราอย่า ถ้าไม่ช้ำมากเราจะไปเปิด แล้วก็ไอ้น้ำร้อนนะครับ มือใหม่นะครับมือใหม่ฟังเอาไว้นะครับมือใหม่ ทำน้ำไก่เนี่ย ใช้ความร้อนนี่กับไก่จนร้องเลยนะครับผมเห็นนะครับ รีดน้ำเย็นนั้นไม่เข้าตัวเอาไปชนนี่ออกไปชนขนอย่างแห้งเลยนะครับ ขนอย่างแห้งเลย ยกที่สองยกที่สามก็จริงนะครับ เอา เอาไปเข้าเขาว่ารีดเอาไปเลยเขารีดรีดให้จะให้ตีไม่ตีนะครับ เอาน้ำน้ำร้อนมารีด เอากระเบื้องมารีดนี่ความร้อนมารีดมันไม่ตีไก่นะครับมันแข็งนะครับตัวแข็งตัวเก่ง มันจะเป็น ง่วงมากกว่าครับ ไม่เหมือนน้ำน้ำเย็นน้ำ น้ำธรรมดานะครับน้ำเปล่านะครับ ไก่จะสดชื่นแล้ว เราให้น้ำเย็นเนี่ยเราต้องไป ใส่น้ำเย็นแล้วก็เราต้องเอาเราปล่อยไก่ให้เดินนะครับต้องมีการปล่อยให้เดินนะครับไม่ใช่ว่าให้นอนบังคับให้นอนมันนอนก็นอนไก่ไม่อยากนอนบางตัวไม่อยากนอนนะครับ ไม่นอนแล้วก็ไม่จำเป็นให้มันนอนนะครับ การพักยก แต่ละคนนี่โอ้รีบรีดหัวไข่หัวไก่ดิ้นเผื่อโอ้โห เผื่อจะได้พักผ่อนออกมานี่ตี เท่ากับตี สามสิบนาทีนะครับ ยกหนึ่งเพราะตีออกมาตียี่สิบนาทีนี่ตียี่สิบนาทีนะครับ ตียี่สิบนาที แล้วก็มา อีกสิบนาทีมาบีบหัวไขหัวรีดอีกนะครับ หนักนะครับไก่ไม่ได้พักผ่อนนะครับ มันตีมันยี่สิบนาทีมันเหนื่อยแล้วครับเราออกมานี่ทำให้เบาที่สุดนิ่มที่สุด อาบน้ำให้เย็นสบายแล้วก็พักผ่อนนอน ไก่จะได้สบายตัวนะครับ ไก่จะหลังจากนั้นเราดูหัวมีเลือดไหม มีเลือดท่วมหัวไหมท่วมหัวเราก็เปิดแผลเอาเลือดออกถ้าไม่มีเราอย่าไปทำเด็ดขาดนะครับ ตาเติมเหมือนกันนะครับตาถ้า มีปัญหานะครับ ก็ ให้พักออกจาก ออกจากไอ สนามเอามาเข้าน้ำเนี่ยก็ต้องให้พักประมาณอยู่ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับสัก เจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดนาทีนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้ามันแผลเยอะเราต้อง ถ่างตานะครับ ถ่างตา เข้าปากนะครับ มันก็จะประมาณอยู่พักยี่สิบนาทีก็ประมาณอยู่สิบ สิบสองนาที สิบสองนาทีต้องให้ทันนะครับเราต้อง ต้อง กำหนด เวลาด้วยกำหนดเวลาให้ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับที่เราเราเราทำ เราทำผ่านไหมเร็วไหมทันไหมเวลาเท่านี้นะครับ เราต้องกำหนดเวลาของเราให้ได้กับฝีมือของเรานะครับ ครับสำหรับรุ่นใหม่ รุ่นเก่าที่ผมไปเห็นนะครับ ไปเห็นรุ่นเก่าที่ ที่ ที่เขาทำน้ำเนี่ยไก่ไม่ไม่สะเทือนเลยนะครับ ไก่ไม่ร้องไม่สะเทือนไม่ กับมาเปรียบเทียบกับคนรุ่นใหม่ทำนะครับ ทำน้ำไก่นี่ คนรุ่นใหม่ทำนี่ ไก่จะดิ้นไก่อยากให้นอนมันตัวมันไม่นอนบีบหัว บังคับหัวมันลงให้อยากให้มันนอนนะครับนี่ฝืนฝืนมากดิ้นอีกนะครับ ไก่ครับกระเบื้องความร้อนไปรีดอีกตัวร้อนร้องเลยนะครับไก่บางตัวครับโดนที่หัวหัวมีแผลนะครับ เอาความร้อนไปใส่เลยตามหน้าอกเลย ร้องเลยนะครับไก่เจ็บนะครับ เจ็บ ไก่โดนความร้อนนะครับ ไก่มันไม่สบายตัวแล้วเอาไปตีมันมันก็เท่ากับเท่ากับตัดกำลังมานะครับตัดกำลังไปเยอะตัดกำลังไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ ไก่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาตีตีออกมานะครับไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเหลือเปอร์เซ็นต์ความแข็งแกร่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาตัดออกออก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความ ความที่จะชนะเขาได้ยากนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นการประคองตัวมากกว่านะครับแต่ละยก ต้องคิดดูให้ดีนะครับ มือน้ำนะครับ ผมก็ไม่ใช่มือน้ำไป อาชีพนะครับแต่ผม ผมเป็นไอ พัฒนาไก่พัฒนาไก่ออกชนมากกว่าเลี้ยงออกชนแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์มากกว่า สำหรับผมนะครับก็เป็นความรู้ที่ผม ผมเห็นมานะครับผมเล่าเล่าให้เพื่อนๆ ไก่ชนได้ ได้ได้รู้นะครับได้เป็น ข้อคิดนะครับสำหรับ มือน้ำรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่กับรุ่น รุ่นใหม่รุ่นเก่าที่ยัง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 หายังศึกษานะครับ ยังยังไม่รู้ที่ที่เขารู้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่ที่ที่ยังไม่รู้นะครับเพิ่งศึกษาใหม่นะครับ ให้ให้เลือกปฏิบัตินะครับ ระหว่างคำพูด ระหว่างคลิปที่เห็นที่ผมได้พูดออกไปนะครับ มันมันเป็นจริงไหมดูศึกษาไปเรื่อยนะครับ ครับคลิปนี้เอาพอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ